สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที ของวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เตรียม คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ได้ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ ว่าจะเดินทางเข้ามาที่สวน นะครับ รับท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลด้วยตัวเองนะครับ ในวันนี้ตอนประมาณบ่ายสามนะครับ ทางสวนก็ได้ทำการจัดเตรียมนะครับ สับท่อนนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ ในส่วนของใบนะครับ ทางคุณพี่ท่านนี้นะครับ ได้ ติดต่อไว้นะครับ ว่าจะขอ ใบนะครับ ยอดกลับด้วยนะครับ นะครับ ส่วนยอดตัวนี้ใบนะครับ ที่ตัดจาก ท่อนนะครับ ทางคุณพี่ก็จะ นำรถมาใส่กลับไปเลี้ยงสัตว์ที่บ้านด้วยนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็ยังมีท่อนพันธุ์นะครับ พอที่จะแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ